ครับก็ sustainability เรื่องของการเมืองเขาเนาะให้นายกเขาใช้กันนะ เมื่อไหร่เราพูดถึงได้ยินคำว่า อี เอส จี บี ซี จี เอส ดี จี ไอ ดี จี ซี เอส อาร์ ให้นึกถึงว่านั่นคือเขาทำมาให้เป็นโอกาสทองของนักธุรกิจนะฮะโดยการเอาปัญหาที่เป็น need ไม่ใช่ want ของชาวโลกมาให้ให้ให้พวกเราที่มองโอกาสออกเนี่ยได้หา สินค้าไปขายให้เขานะครับ โอเค เราก็เรียงลำดับกันมานะครับก็เป็นปัญหาหลักของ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 ทุกคนแหละนะว่าเอ๊ะแล้วไอ้ห้าคำนี้อะไรมันคืออะไรยังไงอยู่ตรงไหน มันก็เริ่มมาจาก G ก่อนที่ว่าเป็น governance หลังจากเรามีธรรมาภิบาลแล้วเราก็ไป social เกิด ซี เอส อาร์ ขึ้นมา หลังจาก ซี เอส อาร์ มันเต็มที่ละแข่งกันเต็มที่ละก็เกิด environment ขึ้นมาก็เป็นสมบูรณ์ของ อี เอส จี อี เอส จี เสร็จเอ๊ะทำยังไงก็เป็น บี ซี จี ว่าอ๋อไอ้ environment คือ bio circular green อ่ะหลังจากนั้นฮะเอ๊ะแล้วถ้าเอาภาพรวมทั้งหมดล่ะเพราะถ้าลำพังแค่ดูแลเรื่องของ environment เนี่ยโลกปัจจุบันไม่พอนะอาจารย์ทัศน์ นะฮะอย่าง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 แหมผมไม่อยากยกตัวอย่างเนาะอย่างบางบริษัทเนี่ยซึ่งกรีนมากเลยทำเรื่องของพลังงานสะอาดแบบเนี้ยแต่ถ้าผู้บริหารไม่มีเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ย ราคาหุ้นก็ตกนะ เออหรืออย่างบางบริษัทที่ผมได้ยินมาเนี่ยอ่ะอันนี้พอพูดได้นะอย่างบางบริษัทเนี่ยอย่างเทสลาของอีลอนมัสก์เนี่ย พลังงานรถไฟฟ้าซึ่งแบบมันมันช่วยโลกมากๆถูกไหมฮะรัฐบาลทั่วโลกรณรงค์หมดรัฐบาลไทยก็มีบอกแล้วว่าไอ้รถสันดาปจะต้องเลิกใช้ภายในปีไหนปีไหนนะมีเงินสนับสนุนรถไฟฟ้าหมดเลยแต่หุ้นเทสลาของอีลอนมัสก์เนี่ยผู้จัดการกองทุนบางกองทุนเนี่ยไม่ถูกไม่อนุญาตให้ซื้อนะ เพราะว่าอีลอนมัสก์เนี่ยตกเรื่อง governance ธรรมาภิบาล ไม่ใช่เขาโกงนะแต่หมายถึงว่าเขารวบอำนาจเยอะเกินไป ไม่ได้กระจายให้กับผู้ถือหุ้นหรืออะไรในการตัดสินอนาคตของของ SpaceX ของอะไรพวกแบบนั้นนะก็มีบางอ่านอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยพอเริ่มธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง environment อีกต่อไปละมันเรื่องของ อี เอส จี ทั้งก้อนอ่ะคุณต้องมี social ด้วย green ด้วยไอ้ governance ด้วย นะฮะมันก็เลยเกิดไอ้ตัวการผลักดันว่าคุณต้องทำธุรกิจแบบ อี เอส จี นะต้อง transform เพราะ อี เอส จี คำถามเดิมฮะอาจารย์ทัศน์ว่า อี เอส จี เป็นเหมือนอุดมการณ์ นะอ่ะผมอยากเป็นคนดีถามว่าแล้วการเป็นคนดีผมต้องทำอะไร อืม
ก็ต้องมีวิธีการทำ
อ่ะ ฮะมีอะไรนะฮะ
ก็ต้องมีวิธีการค่ะที่จะทำให้เป็นคนดีขึ้นมามีกระบวนการ
อาจารย์อย่าตอบในเป็นนักวิชาการดิอันนั้นมันเป็นหลักทฤษฎีเป็นคนดีก็ต้องมีวิธีการถูกต้อง
ผมผม
เราต้องการแมนนวลเราต้องการคู่มือนะฮะ
ผมนึกว่าต้องตักบาตรทุกวันนะต้องตักบาตร
ค่ะ
อ่าใช่ครับอะไรอย่างนั้นอ่าโอเคถ้าตักบาตรทุกวันเราผ่านเกณฑ์การเป็นคนดี
ทุกวัน
นะอย่างเงี้ยต้องแบบนี้เออต้องมีวิธีการไม่ใช่เอาแค่หลักการมาคุยกันนะ อี เอส จี เป็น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 หลักการเนาะว่าเออการทำธุรกิจต้องดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลสังคมดูมีธรรมาภิบาลนะแล้วทำยังไงนั่นคือการเกิดขึ้นของ เอส ดี จี อ๋อคือไปทำสิบเจ็ดข้อนี้สิ อ่า get ยัง ถ้าเราเริ่ม อี เอส จี เนี่ยมันจะมีสามเสาเนาะ สามเสาก็คือเอ่อเสา planet ดูแลโลก เสา people ดูแลคน แล้วก็เสา profit เรื่องของกำไร เห็นยัง อี เอส จี คือเรื่องของการทำธุรกิจ เริ่มต้นเนี่ยต้องต้องมีกำไร profit เลย แต่เราไปมอง อี เอส จี เป็นเรื่องของการเมืองกันซะมาก มันก็เลยพลาดไป แต่พอมา เอส ดี จี เนี่ยมันกลายเป็น ห้า พี ฮะ ห้าเสา planet ก็ยังเป็น planet อยู่เนาะ people ก็ people อยู่นะฮะ profit เป็นเป็น prosperity คือเรื่องของความมั่งคั่งไม่ใช่แค่มองกำไรอย่างเดียวละ ต้องมีความมั่งคั่งด้วย แล้วก็มันก็เพิ่มเพิ่มเสาของ peace อ่าคือธรรมาภิบาลเข้ามา แล้วก็เสาของ partnership คือ เอส ดี จี ข้อ สิบเจ็ด เข้ามานะนั่นแหละดังนั้น อี เอส จี ก็คือเป็นอุดมการณ์แนวทางหลักการ ขณะที่วิธีการเนี่ยคือ เอส ดี จี คุณไปทำ สิบเจ็ด ข้อ อันนี้ผมแชร์ให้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 ในกลุ่มพวกเราเนาะว่าถ้าเอาละเอียดกว่านั้นเนี่ยถ้าคุณจะหาโอกาสทองเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดู สิบเจ็ด ข้อ ให้คุณไปดู หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป้าประสงค์ย่อยของ เอส ดี จี แต่ละข้อมันจะมีเป้าประสงค์ย่อยอีก ข้อละ เจ็ด บ้าง ข้อละ แปด บ้างนะ well being ข้อสามแบบนี้ก็จะมี สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย คุณไปดูไอ้พวกจุดๆเขาอะนั่นแหละคือปัญหาที่มันยิบย่อยลงไป ที่เราจะสามารถใช้ความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยไปแก้ไขได้แบบตรงตรงจุด ผมถึงบอกว่า เอส ดี จี ถ้าใช้เป็นเนี่ยในมุมของนักธุรกิจเนี่ยคือโอกาสทองแบบทองเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แค่หลักกว้างๆแล้วเออว่าข้อสาม well being ข้อสี่การศึกษาข้อห้าเรื่องของ gender เพศสภาพ ข้อหกเรื่องน้ำข้อเจ็ดเรื่องพลังงาน แต่ข้างในย่อยของมันเนี่ยมันพูดไปเลยว่า เรื่องพลังงานปัญหาด้านไหนของพลังงานล่ะ อ่ะข้อสาม well being ไม่ใช่แค่แข็งแรง แต่ว่าพูดถึงไปเลยว่าเฮ้ย เรื่องหมอตำแยยังสำคัญอยู่นะใครจะไปคิดว่าโลกยังต้องการหมอตำแยอยู่ <laughs> มีการตายในเรื่องอย่าง ในการคลอดเนี่ยยังเยอะมากซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกเออเราสามารถใช้จุดแข็งความเชี่ยวชาญในการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่ง ยู เอ็น ก็ระบุไปเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเป็นเรื่องของท้องถิ่น แล้วเนี่ยประเทศไทยสามารถส่งออกวิชาหมอตำแยไปช่วยชาวอินเดียนแดงที่อเมริกา ซึ่งมีสถิติการตายหลังคลอดเนี่ยสูงมากได้เลย เพราะที่ที่อเมริกามันใหญ่กว่านี้มันเข้าถึงโรงพยาบาลมันช้าเนี่ยเขาต้องการภูมิปัญญาท้องถิ่นไป เช่นนี้เป็นต้นนะดังนั้นไล่มาก็คือ ซี เอส อาร์ อี เอส จี เอ่อ บี ซี จี เอส ดี จี อ่ะ
ค่ะ
ตัว
อาจารย์กำลังจะบอกว่าให้เราเข้าไปหาโอกาส ในทางธุรกิจกับ เอส ดี จี นะคะในเป้าประสงค์ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเก้าข้อได้ใช่ไหมคะอาจารย์
แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ข้อมันฟังดูเหมือนเยอะนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ข้อ แต่ถ้าเรามองเทียบว่านั่นคืออนาคตของบริษัทเราอะ เราอ่านเล่ม research ยังหนากว่านี้ตั้งเยอะใช่ไหมอาจารย์ทัศน์หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ข้อเราค่อยๆดูฮะแล้วไม่ใช่เราดูคนเดียวนะ คืออย่างที่บอกเราต้องให้ stakeholder ของเราเนี่ยเขาร่วมดูด้วย อ่าสิ่ง
ครับอาจารย์ครับ แล้วอีกตัวหนึ่งตัวที่ห้า ไอ ดี จี อะไรนี้อยู่ลำดับไหน วิอาจารย์ต่ออีกหน่อยเนี่ย ไอ ดี จี อะไร
ใช่ครับพี่พงศักดิ์ครับคุณพงศักดิ์ครับนะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตอบอาจารย์ทัศน์นิดนึงก่อนนะฮะอาจารย์ทัศน์ครับเอ่อที่อาจารย์ถามมาสุดยอดมากเลยฮะแล้วก็ผมก็บอกว่าไออันเนี้ยเอ่อ เราแชร์กันในหมู่คนไทยเราอะนะบางทีอาจจะล้ำกว่า ฝรั่งอีก ฝรั่งเนี่ยยังยังยังให้ stakeholder เนี่ยดูจากดูจากความสนใจของเขาเอง แต่เราเนี่ยเอาจาก ร้อยหกสิบเก้า ข้อเลย ซึ่งเนี่ยผมได้แลกเปลี่ยนกับทาง professor ที่ที่เนเธอร์แลนด์ไปว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยฉันใช้ ร้อยหกสิบเก้า เป้าประสงค์ของ ยู เอ็น เลยเนี่ย work ไหมเขาก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมเขานึกไม่ถึง อ่ะแล้วลองทำจริงฮะทำให้ให้ลูกค้าหลายรายแล้วทำจริงเนี่ย work มากฮะเพราะว่า ร้อยหกสิบเก้า ข้อเนี่ยมันมันครอบคลุมปัญหาที่แท้จริงของความต้องการของคน เจ็ดพัน ล้านคนหมดเลย เราให้ให้ผู้ถือหุ้นเราดู ร้อยหกสิบเก้า ข้อคุณอยากให้การมีอยู่ขององค์กรเราเนี่ย แก้ไขปัญหาอะไรเขาเลือกมา สิบยี่สิบ ข้อ ให้พนักงานดูเลือกมา เจ็ดแปด ข้อ ให้ชุมชนดูเลือกมาอีก สิบห้าสิบหก ข้อ ให้กระทรวงเกษตรเป็นตัวแทนของต้นไม้ดูเขาก็เลือกมากลุ่มหนึ่งอ่าให้ เด็กรุ่นใหม่ดูเป็นตัวแทนของ next generation เขาก็เลือกมาอันหนึ่งแล้วเอาเราพวกนี้มาใช้ creativity บวกกับเทคโนโลยีในการสร้างที่คุณพงศักดิ์พูดมาตอนต้นน่ะในการสร้างสิ่งนี้ครับคุณพงศักดิ์ครับ New S Curve มันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ คือเอาจากโอกาสที่มาจาก Purpose ขององค์กรที่แท้จริง รวมที่ได้มาจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนที่เรากลั่นกรองแล้วเนาะ มา top up ด้วย innovation จะเกิดความเป็น sustainability ความยั่งยืน เพราะว่าแม้กระทั่งใน ยู เอ็น เองเนี่ยก็บอกว่า sustainability เนี่ยไม่มีอยู่จริง อ้าวเราคุยกันแทบตาย แต่ความยั่งยืนไม่มีอยู่จริงนะ เพราะอะไรฮะ เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อันนี้เราไม่ใช่ไม่ใช่พูดนะ ไม่ใช่สอนธรรมะกัน แต่เป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อันนี้เป็นความจริงที่ทั่วโลกยอมรับนะ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงความยั่งยืนเนี่ย เราจึงหมายถึงการที่เรา maintain ความสำเร็จใน lifespan ที่มันยาวกว่ามาตรฐาน อ่ะซึ่งเราต้องใช้เราเรียกสิ่งนั้นว่า new S curve ไอ้ S curve เดิมเนี่ยมันก็จะต้องตกลงในวันใดวันหนึ่ง เราถึงต้องคอยหา new S curve มามา maintain ความสำเร็จนั้นให้ยั่งยืนต่อไป ซึ่งการที่จะได้ new S curve มาเนี่ยเครื่องมือที่โลกทุกวันนี้ใช้อยู่ เราเรียกว่านวัตกรรม มีตั้งแต่นวัตกรรมทางความคิด แล้วก็เป็น emerging technology ต่างๆ ตามที่ฟิลิปคอตเลอร์เขาเขาเขาออก Marketing หกจุดศูนย์ มา ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Blockchain Cloud Drone จี พี เอส Metaverse Quantum ไอ โอ ที เช่นนี้เป็นต้น เดี๋ยวผมค่อยไปขยี้ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าเรามีเวลา แต่ตอนนี้ถามคำถามพี่พงศักดิ์คุณพงศักดิ์ ไอ ดี จี ผมขอขอเว้นสักนิดหนึ่งก่อน มาตอบคำถามให้อาจารย์ทัศน์ที่ถามมาตั้งแต่ตอนเราเข้ารายการรอบแรกเลยนะว่า what's next คนไทยเราต้องไม่ไม่ตามก้นฝรั่ง อ่ะตอนนี้ฝรั่งมันมีแนวคิด อี เอส จี มาแล้ว คนไทยเราตามละ อี เอส จี rating เราต้องเข้าละ แล้วอะไรที่ต่อจาก อี เอส จี ห้องแชทเราผมเข้าใหม่หายไปหมดเลย ตอบมาอีกทีก็ได้ครับ ลองตอบดูครับ จาก G ภายในเราละ มาโซเชียลข้างนอกละ มา E environment ที่ไม่ใช่ตัวบุคคลละ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตละ อะไรต่อไปฮะ ที่จะเป็นแนวคิดเป็น principle ถัดจาก อี เอส จี แล้วเราไปดักไว้เลย เออ เอาลองแชร์กันดู อาจารย์พัฒน์จะลองก่อนไหม อะไรที่ต่อจาก อี เอส จี อาจารย์ถามมาเองนะว่า what's next อะไรที่ต่อไป ลอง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 แชร์ดูอะไรอะไรที่คิดว่าต่อไปจาก อี เอส จี
อืม inner เหรอคะอาจารย์จาก
Inner ขยับไปหน่อย
ภายในของเรา
อ่ะน้องๆนักศึกษาจะลองตอบดูไหม แนะนำสำหรับนักศึกษาเลยนะ ที่ต่อไปคือ Space ครับ
โอ้
Environment คืออยู่ในโลก ตัวถัดไปคือ Space อยู่นอกโลก มนุษยชาติเนี่ยต้องเลยไปรักถึงจักรวาลด้วย ต้องรับผิดชอบจักรวาลด้วย นะทำไมอาร์ทิมิสถึงย้อนกลับเข้ามาเกิดใหม่ต่อจากอพอลโล ทำไมจีนเกาหลีญี่ปุ่นแห่กันปรับกลับไปดวงจันทร์เหลือเกิน ตอนนี้ปัญหาหลักอันหนึ่งของโลกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ environment ในโลกแล้ว มันคือปัญหาซากดาวเทียม น้องๆที่ท่านเนี่ยเรียน space เนี่ยจะรู้เลยนะว่าเออไอไอไอตรงเนี้ยอาชีพเป็นที่ต้องการมากสาย space ที่คะแนนสูงมากนะ แข่งกันไปทั้งอินเดียทั้งใครต่อใครไปดวงจันทร์กัน นักบินอวกาศของอินเดียชกกับนักบินอวกาศของนาซาอเมริกาบนดวงจันทร์เนี่ยใช้กฎหมายประเทศไหน
เขาไปแข่งกันเก็บขยะ <laughs> มีมีคนตอบมาเด็กมีเด็กตอบมาค่ะการเก็บขยะอวกาศหรือเปล่าคะ
เก่งมาก เก่งมากไอ้หนู ตอนเนี้ยอาชีพนี้รวยมากนะ แล้วมันแข่งกันแบบไม่แค่เก็บเฉยมันมีทั้งบริษัทที่แบบแข่งโดยใช้เลเซอร์ยิงแล้วทำลายเป็นจุนไปเลย เพราะไอ้ซากดาวเทียมมันมีเยอะมาก ที่มันสร้างมลพิษให้กับโลกนะภาวะโลกร้อนอะไรที่ด้วยล่ะ แต่บริษัทหนึ่งบอกไม่ได้ เอส ดี จี สิบสอง ต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งดาวเทียมขึ้นไปไปเก็บไปเก็บแบบเก็บจริงๆอย่างไปเหนี่ยวไอ้ซากดาวเทียมก็เอากลับลงมา reuse และดังนั้นมีเยอะมากเลยครับพวกแบบนี้และเป็นมนุษย์ทองคำขาวเลยถ้าใครทำด้าน space ไม่ที่ผมถามอ่ะ นักกฎหมายอวกาศเนี่ยเป็นเจ้าการมากนะเพราะยังไม่มีใครทำเลยศรีปทุมก็เปิดซะเลย จุฬาก็มีแล้วนะนิติศาสตร์จุฬาเนี่ยก็มีมีภาควิชานักกฎหมายอวกาศ นะสถาปัตย์ลาดกระบังเนี่ยเอ้ยสถาปัตย์เออผมไม่แน่ใจสถาปัตย์มีโปรเจกต์ให้นักศึกษาทำออกแบบร้านสะดวกซื้อบนดวงจันทร์
อืม
อาจะออกแบบยังไงเพื่อมันรักษาความกดความดันอะไรไว้นักอวกาศนักบินอวกาศลงไปใช้ชีวิตบนดวงจันทร์เออ เออใช้ผักใช้อะไรได้ใช่ไหมใครจะแข่งไปถึงดวงจันทร์ก็แข่งกันไปแต่ไปถึงถ้าอยากจะ มีอาคารซื้อลิขสิทธิ์ อาคารของฉันที่ออกแบบมาแล้วว่าเหมาะกับตั้งบนดวงจันทร์ จีนล่าสุดผมดูข่าว ใช้ ทรี ดี Printer ปริ้นบ้านบนดวงจันทร์ ทรี ดี Printer เขาไม่ได้ใช้ปริ้นบ้านแค่ในโลกละที่อเมริกามีปริ้นบ้านขายเต็มไปหลายโครงการแล้วเดี๋ยวนี้จีนพัฒนาไปฮะบินไปเพราะถ้าเราจะสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์จะขนอิฐหินดินทรายจากโลกไปคงไม่ไหว นะแล้วก็ส่งเครื่องมือไปแล้วก็ไปเก็บ หินบนดวงจันทร์แล้วก็มาเข้ากรรมวิธีของเขาแล้วก็ใช้ ทรี ดี Printer ปริ้นอาคารบนดวงจันทร์ดังนั้นถัดจาก อี เอส จี ก็คือ เอส อี เอส จี คือ Space ที่จะต้องเลยไปดูแลด้วยถัดจากนั้นถึงจะเป็น Inner เป็น Mind เป็น M ครับผมอันนี้ตอบคำถามของอาจารย์ทัศน์ที่ถามตั้งแต่ต้นว่าแล้วอะไรต่อไป นะครับเป็นเป็นเป็นเรื่องของ Space ต่อไป อันนี้ไม่ได้มั่วนะเป็นความจริงตามนั้นไปเช็คดูได้นะครับดังนั้นถ้าอยากจะล้ำเนาะเด็กๆอยากจะล้ำก็ศึกษาเรื่องอวกาศไว้รับรองถูกแย่งตัวแน่นอน
ค่ะเมื่อกี้น้องเลยบอกว่ารวยเลิศๆไปเลยค่ะทีนี้ก็ต้องฝากท่านผอปอเอกค่ะดรสุวัฒน์ค่ะว่า
มหาวิทยาลัย
จะมีงานวิจัยนะคะของนักศึกษาปอเอก
เออ
นะอาจารย์
อาจารย์
ได้ครับอาจารย์ลองไปดูครับ
อาจารย์ผม อาจารย์ผมเรียนถามทำไมทำไม mind ถึงจะเป็น step ถัดไปของของ space ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันควรที่จะเป็น base เป็นพื้นฐานของ ของทั้งหมดเลย
ใช่ครับเป็นพื้นฐานครับอาจารย์ถามได้ถูกต้องครับแต่ถ้าเรามองในแบบใช้
ครับ
วิชาการของพวกฝรั่งเขาอะฮะพอเลย space ไปเนี่ยเออ space มันมาคู่กับ time ใช่ไหมฮะ อ่ะพอเลย space ไปเนี่ยตอนนี้เขาไปถึงควอนตัมละ ควอนตัมคือมันไม่มีทั้งรูปและนาม คือมันเป็นไมล์ถ้าในทางพุทธเราถ้าเราสนใจเรื่องพุทธเนี่ยมันก็เหมือนเลยชั้นอรูปฌานฌานสี่ไปแล้วจะเข้าอารูป ก็เป็นรอยต่อที่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างเอ่อ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์คือ equation ตรงนั้นแต่ไอตัวที่ต่อจากหลังจากดุดทางด้านเอ่อสสารนิยมไปทั้งหมดแล้วแต่ไอช่วงรอยต่อคือเข้าเรื่องของจิตนิยมนามนิยม ครับซึ่งตอนนี้ฝรั่งมันเลยไปเรื่องถึงควอนตัมซึ่งมันใกล้เคียงที่จะเข้าไปถึงเรื่องของจิตใจละ ครับผมดังนั้นก็เชื่อว่าตัวมาเนี่ยเชื่อว่าสักวันหนึ่งฝรั่งมันก็คงจะจะจะกำหนดออกมาเป็นตัว step ต่อไปแต่ว่าเราต้องดูเรื่องของตัวนามธรรมจากความรู้ที่มันได้จากควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยแหละครับผม
พอพออาจารย์อธิบายเรื่องเรื่องรูปธรรมกับ รูปธรรมเรื่องรูปกับไร้รูปนี่เข้าใจชัดเลย
ใช่ไหมครับแต่ฝรั่งก็ต้องศึกษาไล่ไปแบบนั้นแต่ตัวเรารู้แหละว่าจริงๆอ่ะไอตัวชั้นตรงนั้นมันคือต้นกำเนิด
ครับ ครับ
แต่แต่ตอนเนี้ยฝรั่งมาไล่ศึกษาจากไอตัวหยาบๆตรงเนี้ยค่อยๆไล่ออกไปจนสุดท้าย
ครับ อ่ามันต้องเป็น
ตัวต้นกำเนิด
กายหยาบกับกายละเอียด
เลยไปอยู่ตรงนั้น ก็เลยไปอยู่ที่ตรงนั้นครับผม
ได้ได้ครับต่อเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับงั้นกลับมาตอบคำถามอาจารย์พงศักดิ์ครับผมแล้ว เอาใหม่ฮะเรียงลำดับใหม่ ซี เอส อาร์ อี เอส จี บี ซี จี เอส ดี จี หลังจากนั้นครับอาจารย์พงศักดิ์ครับผม สองศูนย์หนึ่งห้า ยู เอ็น ประกาศ เอส ดี จี ออกมาเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศทั่วโลก sign agreement ร่วมกันที่จะจัดตั้งที่จะทำนะฮะข้อตกลงร่วมกัน สิบห้า ปี สองพันสามสิบ ต้องจัดการให้ได้นะนอกจาก agreement แล้วมี action ที่เยอะมากนะฮะเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยรู้ว่าเอ่อถ้าฉันสนับสนุน บริษัท แต่ผมกลับย้ำมาอีกทีแล้วนะเรื่อง business อยู่แล้วนะสนับสนุนสินค้าหรือบริการพวกบริษัทธุรกิจเนี่ยให้ทำสินค้าของตัวเองเนี่ยให้ตอบโจทย์ เอส ดี จี เนี่ยฉันจะประหยัดงบประมาณ ภาษีของฉัน เพราะถ้าแกไม่ทำฉันก็ต้องทำอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยทั่วโลกอัดฉีดเงินเข้าไปให้กับองค์กรธุรกิจที่ตอบโจทย์เรื่อง เอส ดี จี เยอะมากไม่ว่าจะเป็นผ่านระบบเงินกู้นะอย่างระบบเงินกู้มันก็มีมีเงินกู้ปกติถ้าอาจารย์จะทำการค้าจะไปกู้เงินน้องๆเดี๋ยวจบแล้วจะไปกู้เงินที่ไหนมาลงทุนเนี่ยทำ crowdfunding เนี่ยทุกแพลตฟอร์มจะถามหมดนอกจากความเป็นไปได้เชิงธุรกิจแล้วเนี่ยจะถามหมดว่าเราตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนข้อไหนบ้าง นะอันนี้ในเชิงของ crowdfunding นะฮะถ้าในเชิงของเอ่อ เอ่อ traditional business ทั่วไปในการไปกู้แบงก์เนี่ยแบงก์ก็ต้องดู feasibility study ของเรางบการเงินใช่ไหมที่เราไปกู้ของโปรเจกต์นั้นนะก็อาจจะให้กู้ หรือไม่ให้กู้ด้วยอัตราดอกเบี้ยหนึ่งแต่ถ้างบที่เขาดูประกอบซึ่งตอนนี้ ผมได้ยินว่าธปท.ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบีบทุกแบงก์มาแล้วนะ อ่ะว่าเออคุณจะปล่อยกู้ได้เนี่ยคุณต้องขอผู้ ขอกู้เนี่ยดูเรื่อง รายงานความยั่งยืนด้วย แต่ก็เป็นปัญหาของคนปล่อยกู้แบงก์เหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วแล้วแล้วฉันจะดูยังไงจะต้องให้ผู้ขอกู้ทำอะไรมาบ้างก็เป็นปัญหาเรื่องของ report อยู่นะครับ นะมันก็เกิดขึ้นถึงคำว่า green loan อ่ะถ้าโครงการของคุณเนี่ยรักโลก environment ตรงเนี้ยดอกเบี้ยก็จะถูกลงวงเงินก็จะมากขึ้น แต่โลกมันไม่ได้หยุดแค่ green loan แล้วอาจารย์ทัศน์ แต่โลกมันไปถึง social loan เห็นหรือยังมันเริ่มย้อนกลับมาตัว S ละไม่ใช่แค่ E ละแต่ mindset ของผู้ประกอบการไทยเนี่ยเวลาเราพูดถึงความยั่งยืนหรือแม้กระทั่ง อี เอส จี เนี่ยเรายังจะไปติดอยู่กับแค่ตัว E คือ environment แล้วสุดท้ายมันก็ไปลงเอยที่ green คือเรื่องของคาร์บอน carbon footprint carbon footprint เปลี่ยนโซลาร์เซลล์อะไรแค่แบบนั้นหมดเลย ซึ่งมันไม่พอ แต่เทรนโลกมันไปที่โซเชียลนะก็ต้องเป็น social role สุดท้ายมันเป็นเรียก sustainability board นะเขาเรียกเป็นบอร์ดอ่าเป็น green board เป็น social board เป็น sustainability board ซึ่งดูเรื่องของ governance ด้วยนะครับผม อันนี้คือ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 ที่โลกเขาผลักดันกันอยู่ เขาลงทรัพยากรไปเยอะมากในการผลักดันแนวคิดนี้ มีนอกจากตัวที่เป็นรูปธรรมตัวเงินแล้วเนี่ยยังมีกลไกทางภาครัฐเนี่ยออกมาสนับสนุนมากมาย กลไกทางด้านภาษีนะกลไกทางด้านเงินกู้ตลาดทุนอย่างที่ว่ามาสักครู่ หรือกลไกทางด้านเชิงสังคมทั่วไป ประเทศไทยเราเองก็มีองค์การที่เรียกว่าองค์การมหาชนจำนวนมากที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่เรา sign agreement กับ ยู เอ็น เรื่อง เอส ดี จี ก็จะมีองค์การมหาชนเพื่อมากำกับดูแลในแต่ละ issue แต่ละ สิบเจ็ด ข้อให้เป็นไปตามเป้านะครับ ไอ ดี จี มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับอาจารย์พงศักดิ์ครับ มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเห็นละผ่านไป ห้า ปีฮะ สองศูนย์หนึ่งห้าถึงสองศูนย์สองศูนย์ ผ่านไป ห้า ปีแล้วเขามาประเมินฮะว่าแล้วตกลง เอส ดี จี เนี่ยทั่วโลกทำกันเนี่ยประสบความสำเร็จแค่ไหนคำตอบที่ได้คือไม่เป็นที่น่าพอใจ ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จเนาะระดับหนึ่งแต่เมื่อเทียบกับทรัพยากรที่ผมว่ามาสักครู่อะรวมถึงกลไกทางด้านภาษีกลไกทางด้านทางด้านสังคมที่ที่แต่รัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยเอ่อ implement ลงไปเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จดังที่มันควรจะเป็น เขาก็เลยไปทำงานวิจัยอีกหนึ่งตัวครับ เขาที่ว่าคือ ทเวนตี้ไนน์ เค เป็นองค์กร non-profit นะจากสวีเดน ร่วมกับพวกบริษัท business ต่างๆ ที่ที่มีความสนใจทางด้าน sustainability ไม่ว่าจะเป็น IKEA บี เอ็ม อะไรพวกอย่างเงี้ยนะฮะนะทำวิจัยขึ้นมาหนึ่งตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ ฮะนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่สำเร็จอย่างที่มันควรจะเป็น ผลงานวิจัยนั้นก็พบว่าเพราะผู้บริหารไม่ทราบ สี่สิบ กว่าคนที่กลับเข้ามาใหม่ พวกก๊วนก๊วนบริษัทกลับเข้ามาด้วยไหม ถ้ากลับเข้ามาฟังดีๆนะงานวิจัยพบว่าเพราะ ซี อี โอ หรือ C-level หรือระดับบอร์ดต่างๆเนี่ยขาด ไอ ดี จี Inner Development Goals ดังนั้นถ้าคุณอยากพาองค์กรของคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน อยากที่จะได้รับ Certify ว่าเนี่ยเป็นองค์กรที่มี อี เอส จี สูงทำให้เขาปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำทำให้ราคาหุ้นขึ้น อันนี้เป็นการสำรวจจากฮาร์วาร์ดเลยนะ ว่าผู้ลงทุนเนี่ยเขาก็ดู อี เอส จี score พวกแบบนี้ทำให้คุณมีกำไรที่เติบโตไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนเนี่ยอ่ะคุณต้องสนใจ ไอ ดี จี เพราะ ไอ ดี จี เป็นพื้นฐาน ที่จะทำให้คุณนำองค์กรคุณเนี่ยไปสำเร็จตามหลักของ เอส ดี จี เขาถึงตั้งชื่อ ล้อกัน ว่า ไอ ดี จี ว่าเป็น Inner Development Goal ครับผม ซึ่งออกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลางๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านมาถึงปัจจุบันก็ประมาณ สาม ปีนิดหน่อยเอง ถือว่าเป็น framework ที่ใหม่สดมากๆ ซึ่งในเมืองไทยยังมีการพูดอยู่น้อยมาก นะศรีปทุม เป็นที่แรกๆที่ได้ฟัง ถ้าจะ ถ้าจะสร้างคุณูปการให้ประเทศ ลองฝากท่านอธิการบดี ไปพิจารณา เนี่ยตรงนี้เป็นตัวที่นักศึกษาต้องการมากครับเพราะ inner ตัวนี้มันไม่ใช่แค่จะนำองค์กรสู่สำเร็จ มันจะได้ถึงตัวเป็น individual ด้วย ตัวปัจเจกด้วย เพราะเป็นเรื่อง inner เลย นะตัวเขาจะสำเร็จอย่างยั่งยืนด้วย อ่ะผมยกตัวอย่างความน่าน่า สนใจของ ไอ ดี จี แล้วกันฮะว่ามันช่วยให้สำเร็จได้อย่างไรอ่ะตอนนี้เรารู้แล้ว ถ้าผมพูดเฉยๆว่าโอเค บริษัทคุณอยากสำเร็จเนี่ย เอ่อ soft skill ของคนในองค์กรคุณต้องมีถูกไหม อ่ะพนักงานคุณต้องคิดเป็นถูกป่ะนะฮะถามฮะ ศรีปทุมมี เอช อาร์ แน่ๆอยู่แล้วล่ะ ถามฝ่ายพัฒนาบุคลากรเถอะว่าแล้วคุณจะจัดคอร์สอบรมฝึกทักษะ การคิดด้านไหนให้ คณาจารย์ และบุคลากร ด้านไหนฮะอาจารย์พัฒน์ มาจากไหนเอช
Critical
อาร์ มาจากไหนฮะ
<laughs> ตอนนี้ก็มีอะไรนะคะอาจารย์ Critical Thinking Design Thinking
เอามาจากไหน ได้ยินมา
ยินค่ะ
<laughs> เห็นที่ได้ยินบ่อยเหลือเกิน โอ้ย design thinking ว่าแปลว่า design thinking มันต้องแจ๋วดิเฮ้ยเออเออของงบอธิการให้จัด design thinking ให้บุคลากรจะได้ไปดีไซน์หลักสูตรใหม่ๆ เออจะได้ไปดีไซน์ค่าเทอม <laughs> ที่เร้าใจนักศึกษาอันนี้ล้อเล่นอยู่ <laughs> แต่จริงหรือเปล่า Creative thinking เด็โอ้โห นายกพูดบ่อยๆ เศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจสร้างสรรค์จะทำเศรษฐกิจทำธุรกิจเราให้เจริญต้องมีความคิดสร้างสรรค์ สินค้าต้องสร้างสรรค์เฮ้ยดังนั้นต้อง train พนักงานให้สร้างสรรค์ต้องจัดเลยจ้างวิทยากรเอ่อมาสอนเรื่องความคิดสร้างสรรค์เลย อ่ะต้องมี innovation เอาจ้างวิทยากรมาอบรมเรื่องการสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ เลย จริงหรือเปล่า การจัดฝึกอบรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาจากพวกการคิดเอาเองหมดเลย แล้วถ้าผมมีเพื่อน เอช อาร์ อยู่เยอะนะฮะถามเขาเออ เราจะจัดอบรมอะไร อ่ะผมมีให้เลือก นะตามตามตาม framework ของ ไอ ดี จี อ่ะแอบมาพูดหน่อยนึงก่อนแล้วกัน อ่า ไอ ดี จี เขาแยกเป็น ห้า มิติเนาะ being thinking relating collaborating acting Being thinking relating collaborating acting ถามว่าคุณจะจัดอบรมอะไรให้พนักงานบริษัทคุณ เกือบร้อยทั้งร้อยอาจารย์ทัศน์ฮะ จัด ฝึกทักษะในหมวด acting เพราะอะไร เพราะงบมาลงไปแล้วมันวัดผลได้ ว่าหลังจากลงทุนพัฒนาบุคลากรไปแล้วเนี่ย ผลผลิตเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ของเสียลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ แต่ ไอ ดี จี กำลังจะบอกเราว่า ผิด คุณต้องไปเริ่มฝึกตั้งแต่ being เมื่อกี้เรายกตัวอย่าง thinking เนาะ thinking คิดอะไรอาจารย์บอก design thinking อะไร thinking ก็ผิดอีก ก่อนที่คุณจะฝึกคิด คุณต้องฝึกพนักงานให้เป็นให้เป็นก่อน ก่อนที่จะคิดเป็นแล้วไปทำเป็นเนี่ย คุณต้องเป็นให้เป็นก่อน หลังจากเป็นให้เป็นเตรียมจิตเราให้พร้อมแล้วเนี่ย คุณก็ไปถึงหัว ว่าคุณจะคิดอะไร พอถึงหัวปุ๊บคิดได้แล้ว ยังไม่ต้องรีบร้อนไป act ไปทำ relate ให้เป็นก่อน สร้างสัมพันธ์ให้เป็นก่อน สัมพันธ์ให้เป็นแล้วก็อย่าเพิ่งรีบไปทำ collab ร่วมมือให้ได้ก่อน อ่าพอร่วมมือให้ได้ทีมแข็งแกร่งแล้วนั่นแหละ คุณถึงจะ mobilize ทีมที่แข็งแกร่งนั้นเนี่ย ไป act เห็นหรือยังฮะ เนี่ยเราทำถามว่าเราดีไหมดี แต่มันมันเราทำได้ดีกว่านี้ไง ถ้าเรามี framework เรามีหลักคิด ซึ่ง ไอ ดี จี วิจัยแล้วให้เราไว้แล้ว ว่าโอเคก่อนที่คุณทำเนี่ยคุณทำเป็นอย่างเงี้ยเป็นลำดับลำดาไป เป็นขั้นเป็นตอนไป มันจะทำให้คุณมีรากฐานที่แข็งแกร่ง ก่อนที่คุณจะคิดเป็นคุณมาทำมาเป็นให้เป็นก่อน อ่าแล้วคิดที่ผมถามมาสักครู่อาจารย์ตอบมา Design Thinking Creative Thinking ดีไหมดี แต่ถามว่าจากงานวิจัยของ ทเวนตี้ไนน์ เค เนี่ยว่าไอ้สองวิธีการคิดเนี่ยมันมีนัยยะมีความสัมพันธ์เชิงสถิติที่มีนัยยะสำคัญ เชิงสถิติกับการนำองค์กรให้สำเร็จตามแนวทางของ เอส ดี จี ไหม ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ Creative Thinking ไม่มีฮะ Innovative Thinking ก็ไม่มีฮะ สิ่งที่มี ไอ ดี จี เขาวิจัยมาแล้วว่ามี ห้า ทักษะการคิด ที่มีความมีความสำคัญในในในเป็น relate ที่มีสำคัญเชิงสถิติ ตามหลักวิชาของพวกเราทำกันนะทำงานวิจัยเนี่ยวงจรให้สำเร็จใน เอส ดี จี มีอะไรบ้างครับ เริ่มต้น critical ก่อน เราต้องวิพากษ์ให้ได้ก่อน อ่ะเพราะเหตุการณ์ข้อมูลมันเยอะมากนะ ไม่ใช่ข้อมูลอะไรมาเราใช้หมด เราต้อง critical criticize มันให้ได้ก่อนว่าตกลงข้อมูลไหนมัน valid ที่มีคุณค่าควรนำเข้ามาอยู่ใน pool นะซึ่งไอการเนี้ยอ่ะเราก็ต้องมีเครื่องมือเนาะซึ่งเครื่องมือที่ที่ที่ผมใช้ให้ในในในหลักสูตรที่ผมผมผมเซตขึ้นมาเนี่ยก็เป็นมาจากโซเครติสเรียกว่า Socratic question ที่จะมา valid ไอตัวข้อมูลหลากหลายที่ที่เกี่ยวข้องที่เราเอาเข้ามานะว่าอะไรที่มันมีความน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะเอามาใช้ต่อ